ทำ quest ต่อทำ quest ต่อโอ้โหติดพัน ท่านนักรบข้าอยากได้หลักฐาน พาข้าไปดูที่ที่ท่านพบ หมวกเกราะ ของมีแวนหน่อยสิ ช่วยเหลือมีแวนผู้สันโดษ เราจะไม่มีการระลึกถึงแวนเดนจนกว่าจะยืนยันการจากไปของเขาได้ เขาเคยอยู่ในดินแดนหมาใช่ไหมถ้างั้นไปรอข้า ที่ที่ข้าทำเครื่องหมายไว้ให้นะ จ้ะ ข้ากลัวน้ำเหรอ ฟู ข้าแค่ขอเวลานิดหน่อยเท่านั้นเจ้าล่วงหน้าไปก่อนเลยนะนักรบ ช่วยเหลือมีแวนผู้สันโดษ ป่ะ เขาอยากได้หลักฐาน ทะเลแยกแมว ซิฟิก เอ๊ะนี่มันจุดวาร์ปนี่นะ ลำนำแห่งปฐมกษัตริย์บทที่ บทที่สี่ เสียงกระซิบ จากความสว่าง ไม่ใช่สว่างเสียงกระซิบจากความว่างเปล่า จะมาหาเจ้าจงหนีไปซะขณะที่เจ้ายังเอื้อมถึง ราชาจะหวาดหวั่นเขา อยากมิต้องคะนึงการล่อลวงจากเขาจะมาถึงอย่างแน่นอน อ่า สัญญา ราชันเราเปิดมาจากนี้ เอ้ยเปิดมาแล้วนี่นะ จุดวาร์ป เรียกว่าจุดวาร์ปก็ไม่ได้ <laughs> ต้องเรียกว่าเออส่วนเชื่อมต่อแล้วกัน อ่ะทำ quest ต่อ เอ๋ นี่อะไรเนี่ยไม่ขึ้นด้วย มาร้านฮอตโตะนี่นะ มันอัพอาวุธได้เนี่ย ขอแป๊บนึงขอรับแป๊บนึงอัพอาวุธหน่อย อยากจะอัปเกรดฮอทดอกของเจ้าเหรอ อ่านิดหน่อยครับท่าน อ่า ขอสักสี่เลเวลแล้วกัน ดาบศักดิ์สิทธิ์ ค่าเพิ่มอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> เพิ่มเวท เอ่อยี่สิบ บวกสักห้าแล้วกันนะ อ่าข้าขอขอบคุณท่าน จุดนี้สินะ นั่นไง เจ้าพวก พวกเจ้าทางนี้เราอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง จ้ะจ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะอะอะไรนะ เจ้าบอกว่ากัปตันกำลังจะมาที่นี่ มีแวน เจ้ายังขนปุยและกระโดดได้นี่นา ถึงเวลารับมรณกรรมของผู้ทรยศแล้ว นี่มันวุ่นวายอะไรกันนี่ ไม่หยุดไม่หย่อนเลย แมวบุกรุกเฮ้ย ข้าจะเตะโด่งพวกเจ้าออกไปทุกตัว เหมียวไม่ ข้า ข้าต้องเป็นคนได้ลงโทษพวกเขานะ มาแย่งอะไรกันเนี่ย งั้นมาวัดกันว่าใครแข็งแกร่งพอที่จะได้จัดการพวกเขาก่อน โอ้โห เดี๋ยว เหมือนท่านไม่ได้สู้กันเองแต่ท่านรุมกระทืบข้าอยู่นี่นะ ปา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  ล่อมาล่อมา โอ้ยโอ้ย นัวไม่ได้ดูเลย เลือดจะหมดเอา ขอบคุณมาก นี่จะทำให้ ข้าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ ดาบทหารหมา ขอให้มุ่งมั่นสดใสและแข็งแรงอยู่เสมอ ต่างคนต่างแยกย้าย แม่ทัพทั้งสองฝั่งไม่อยู่แล้วจะทำไงเนี่ย ค่ายแตกสิเนี่ย นั้น ตัดจบการ